เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Marvel Super War และในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่ในคลิปรีวิวบวกสอนเล่นตัวละครกันอีกแล้วนะครับซึ่งตัวละครในคลิปนี้ที่ผมจะนำมารีวิวแล้วก็สอนเล่นเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างเจ้าเฮล่านะครับผมก็เฮล่าเนี่ยเป็นตัวละครมาใหม่นะครับที่จะมาในสายพลังงานเชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะรอคอยนะครับหลังจากที่เด่น skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันไปแล้วนะ skill ที่เด่นที่สุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นการ summon หรือว่าอัญเชิญ undead นะครับออกมารับ damage แทนด้วย ก็ก่อนอื่นที่เราจะไปดูรายละเอียด skill ของเจ้าตัวละครเฮล่านะครับในเกม Marvel Super War เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตซีซั่น2 มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอะไรต่างๆ ที่ได้เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้ดีกว่านะครับ อย่างแรกที่ผมคิดว่าเด่นมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องระบบกิลด์นะครับเนี่ยคือกิลด์ของผมเอง ใครที่อยากเข้ากิลด์ของผมก็สามารถ search ชื่อนะครับผมแล้วก็สมัครกันเข้ามาได้เลย แต่อาจจะมีเงื่อนไขหน่อยนะครับเป็น rank Platinum ขึ้นไปนะที่ผมได้ตั้งเอาไว้ ซึ่งภายในกิลด์ก็จะมีภารกิจกิลด์นะครับให้เราได้เข้าไปเล่น แล้วก็จะได้รับไอเหรียญนี้ผมขอเรียกว่าเหรียญกิลด์แล้วกัน ในการที่เรานะครับผมจะสามารถเอามาซื้อของในร้านค้ากิลด์ได้ ก็จะมี skin ต่างๆ มากมายนะครับ อันนี้เหมือนว่าจะเป็นการต่อสู้ของกิลด์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการต่อสู้นะครับ คือยังไม่มีข้อมูลแหละ คือพูดง่ายๆคือระบบกิลด์เพิ่งมานะครับ การต่อสู้ก็คงยังไม่เริ่มทันทีหรอก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกียรติยศของกิลด์นะครับ ในแต่ละซีซั่นก็จะมีระบุว่ากิลด์ไหนได้อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับ ก็ประมาณนี้ระบบกิลด์และต่อไปนะครับก็จะเป็น skin ใหม่นะครับ จะเป็น skin จากหนังภาค Avenger Endgame นะ จะมา 3 ตัวละครนะครับ จะมี Rocket Raccoon นะครับผม Ant-Man ตัวนี้นะครับผมคิดว่า Ant-Man ค่อนข้างสวยนะ คือมันเปลี่ยนไปเยอะครับผม เป็นสีขาวแล้วตอนแปลงร่างก็เท่มากๆด้วย และก็จะมีตัวละครอย่าง War Machine อีกตัวหนึ่ง 3 ตัวนี้ถ้าใครเป็นแฟนๆ จากหนังเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าพลาดเลยนะ ว่าตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ด้วยนะครับ หลังจากพาไปดูรายละเอียดต่างๆ ที่เข้ามาใหม่ในซีซั่น2 แล้วนะครับ เรากลับมาที่ตัวละครเฮล่าของเรากันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้าเฮล่ากันต่อแล้วกันว่า skill ของเฮล่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ skill ติดตัวของเจ้าตัวละครเฮล่ากันก่อนนะครับ จะเป็น skill ที่มีชื่อว่าเทพธิดาแห่งความตายสำหรับ skill ติดตัวเนี่ยเมื่อเราทำการโจมตีธรรมดานะครับโดนฮีโร่ศัตรูมันก็จะเพิ่มพลังงานมรณะแก่เป้าหมาย และเมื่อเป้าหมายตัวนั้นนะครับทำการหนีออกจากการต่อสู้ ก็จะได้รับ damage นะครับและหากเป้าหมายโดนกำจัดเนี่ยก็จะฟื้นฟูค่า HP กลับมาให้เฮล่าอีกด้วยและ item ที่เร่งการลด cooldown เนี่ยก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้เฮล่านะครับต่อกันที่ skill กดใช้ skill ที่1นะครับจะเป็น skill ที่มีชื่อว่าดาบแห่งรัตติกาลสำหรับ skill ที่ 1 นี้นะครับก็จะมีทั้งแบบติดตัวแล้วก็แบบกดใช้สำหรับแบบติดตัวเนี่ยเมื่อการโจมตีทั่วไปของเฮล่าโดนศัตรูนะครับก็จะได้รับสัญลักษณ์และสั้นสัญลักษณ์เนี่ยมันครบนะครับเฮล่าก็จะทำการอัญเชิญดาบนะครับออกมาทิ่มแทงศัตรูที่อยู่ในบริเวณรอบๆนะครับ ส่วนแบบกดใช้นะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยเฮล่าก็จะได้รับ buff ในการเพิ่ม Attack Speed นะครับผม และก็เพิ่ม Move Speed ให้ตัวเอง และก็สามารถวิ่งไปด้วยแล้วก็โจมตีไปด้วยได้ด้วยนะครับ ต่อกันที่สกิลกดใช้สกิลที่2นะครับ จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าดูดวิญญาณสำหรับสกิลที่ 2 นี้นะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยเฮล่าก็จะทำการดูดวิญญาณของศัตรูรอบๆนะครับ จะสร้าง damage พลังงาน และก็จะเพิ่มพลังงานมรณะแก่เป้าหมาย หากเป้าหมายนะครับโดนเพิ่มพลังงานมรณะก็จะได้รับ damage พร้อมทั้งฟื้นฟู HP กลับมาให้ตัวละครเฮล่าด้วยนะครับ ต่อกันที่สกิลกดใช้สกิลที่3นะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าหนามทมิฬสำหรับสกิลที่ 3 นี้นะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยเฮล่าก็จะปล่อยบอลเวทไปยังทิศทางที่กำหนด ถ้าโดนศัตรูนะครับก็จะสร้างอาณาเขตหนามขึ้นมา และภายในอาณาเขตหนามนั้นนะครับถ้าศัตรูตัวไหนพยายามที่จะหนีออกไปเนี่ยก็จะโดนทำให้ติด stun ด้วยนะครับและก็มากันที่สกิล ultimate ของเจ้าตัวละครเฮล่านะครับจะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าแม่ทัพ Undead เมื่อเรากดใช้สกิลนี้เนี่ยเฮล่าก็จะทำการอัญเชิญแม่ทัพ Undead ออกมานะครับเป็นเวลา 15 วินาที และเมื่อเราทำการอัญเชิญแม่ทัพ Undead ออกมาเนี่ยก็จะสร้าง damage และก็จะเพิ่มพลังงานมรณะแก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีด้วยนะครับและการโจมตีทั่วไปของ Undead เนี่ยก็จะเพิ่มสัญลักษณ์ให้เฮล่าพร้อมกับรับ damage แทนเฮล่าด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะแต่ก่อนที่เรานะครับผมจะไปดูเทคนิคการ combo สกิลของเจ้าตัวละครเฮล่าเนี่ยผมก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับตัวละคร Undead ที่เรา summon ออกมา เราจะสามารถบังคับให้เจ้าตัวละคร Undead เนี่ยเดินไปในทิศทางที่เราต้องการได้ โดยการกดที่สกิล ultimate ค้างนะครับผมแล้วก็ลากทิศทางได้เลยนะเผื่อว่าใครงงนะครับว่าตัวละคร Undead ทำไมไม่ไปเดินไล่ตีศัตรูมันมาวิ่งตามเราทำไมนะครับเราสามารถลากให้มันเดินไปตีศัตรูได้นะครับก็เป็นว่านะครับถ้าเราพอที่จะเข้าใจรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครเฮล่ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูเทคนิคการ combo สกิลของเจ้าตัวละครตัวนี้กันหน่อยละกันซึ่งจริงๆผมคิดว่าตัวละครเฮล่ามันไม่ค่อยมีการ combo อะไรที่ตายตัวมากนะครับส่วนใหญ่มันจะเน้นตีธรรมดามากกว่า แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับก่อนอื่นสกิล2ให้ slow ศัตรูก่อนนะครับจากนั้นปาสกิล3ให้ติดหนามขึ้นมา แล้วคอยอัญเชิญ Undead ขึ้นมานะครับและหลังจากนั้นคอยกดสกิล1โจมตีศัตรูเรื่อยๆประมาณนี้นะครับก็ combo ของมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่เอาจริงนะครับเวลาเราเล่นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตาม combo มากหรอกนะครับก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูการเล่นของเจ้าตัวละครเฮล่ากันในเกมดีกว่านะครับเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับกับตัวละครเฮล่าเดี๋ยวผมจะกดท่าตัวละครให้ดูแล้วกันเป็นประมาณนี้นะจะถือดาบขึ้นมาทำแบบนี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นฮักเหมือนจะเข้ามา invade buff นะแต่ถอยไปแล้วนะ ยืนเลนเจอกับสตอมนะครับอาจจะโดนเขาตอดบ่อยหน่อยเพราะว่าตัวละครสตอมเนี่ยมันใช้สกิลได้ระยะไกลส่วนเราเน้นตีนะอาจจะไม่ตีแรงเท่าสตอมสกิลเดียวด้วยซ้ำนะครับในช่วงต้นเกมช่วงต้นเกมนี้ก็เคลียร์ creep เก็บเวลไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างเฮล่าเนี่ยมันจะมีสกิล ulti ตอนเลเวล6ที่จะอัญเชิญ Undead ออกมาได้ โดนสตอมสกิลใส่เรื่อยๆอย่างว่าแหละครับระยะสกิลไกลกว่าเรา
Enemy hero missing. First KO.
เหมือนว่าเมื่อกี้เลนล่างจะมีการ first กันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เหมือนเป็นเฮล่าฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามเหมือนว่าเขาเอาเฮล่าไปยืนเป็นตัวยิงนะครับ น่าจะแบบนั้นเท่าที่ผมเห็น เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เขามี ulti ก่อนเรานะครับ เฮ้ยจะตายไม่ได้โอเคเรายังไม่ตายนะครับรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์เลย สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างเฮล่าเป็นตัวละครที่ต้นเกมอาจจะอ่อนแอสักนิดหนึ่งนะครับคือเป็นตัวละครที่ใช้มานาเยอะนะครับและ skill ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้แรงมากด้วยนะ คือเฮล่ามันเน้นตีธรรมดาแล้วก็เล่นกับ passive มันนะครับเนี่ยที่มีดาบตกลงมาประมาณเนี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่แรงนะครับเวลาดาบตกมา
Ally hero has been defeated.
และเหมือนว่าในจับคู่รอบนี้ผมจะเจอตี้ราชันด้วยนะ
I'll surprise them.
เขาเสีย blink ไปแล้วนะครับ2 นาที โลแนนจะไม่มี blink แต่เนมอนเราก็เสีย ulti ไปเหมือนกัน เกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับฝั่งตรงข้ามเขาเล่นเป็นนะคือเป็นตี้ราชันทั้งตี้เลยนะครับ ไม่นึกว่ากดจับคู่มาแล้วจะเจอตี้ราชันอย่างนี้นะโอ้แล้วสตอมเมื่อกี้เจอหน้าผมเขา combo ulti ยัดเลยนะครับ จริงผมก็อยากออกไปสู้เขาอยู่นะแต่ไม่เห็นเดดพูลฝั่งตรงข้ามนะครับ เดดพูลฝั่งตรงข้ามก็จะรอแอบ gank ผมอยู่ตลอดเรื่อยๆ
Enemy hero missing.
ไม่เป็นไรครับผมเกมนี้เราสู้ได้รอไปก่อน เรียก undead ออกมาครับ น่าจะตายอยู่มั้ง เพราะ passive เฮล่าคือถ้าใครหนีออกจาก skill เขาเนี่ยเขาจะโดน damage แล้วก็ได้เลือดกลับมานะครับ
Ashes to ashes, dust to dust.
วางหนามไม่โดนนะครับ
An allied turret has been destroyed. You've been defeated.
ตายเลยนะผมโดนสตอมกับเดดพูลเข้ามา combo นะครับชุด
An enemy hero has been defeated.
เดียว
Rampage.
Why fight? You will be mine soon enough.
An ally hero has been defeated.
Assemble.
An enemy hero has been defeated. Amazing!
Death itself is mine to command. Only a fool
An enemy turret has been destroyed.
can treat death.
An enemy hero has been defeated.
Ashes to ashes, dust to dust.
An allied hero has been defeated.
Retreat! Do not bore me with pleading.
An allied hero has been defeated.
We need waste no more time here. Death itself is mine to command. Only Oppose death.
An enemy hero has been defeated.
We need waste. Ashes to ashes, dust to dust.
Incredible! An allied turret has been destroyed.
Retreat. Do not bore me with speech. My son, you will be mine soon enough.
An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. Shut down.
Attack enemy turret.
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated.
Attack enemy turret.
Ace. An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
ที่เห็นผมเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับพอดี
Enemy turret has been destroyed.
ว่าเกมนี้ค่อนข้างตึงนะผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิในการเล่นเล็กน้อยนะครับเอาเป็นว่าดู step การเล่นไปแล้วกันนะครับผมว่าผมเล่นประมาณไหนนะ คือเวลาใน fight เนี่ยผมก็จะพยายามยืนหาระยะยืนตีฟรีครับคือเกมนี้มีเนมอร์ทำให้ผมยืนตีฟรีได้สบายมากเพราะว่าเวลาที่เนมอร์เปิด ulti เนี่ยผมก็จะสามารถยืนตีจากนอกวงได้นะครับแต่จริงๆผมก็จะเข้าไปในวงนั่นแหละ
Hero has
แต่เกมนี้เขาเข้าไม่ถึงตัวผมไงฝั่งตรงข้าม ตีไปครับผมตี skill 3 skill 2 skill 1ประมาณเนี้ยเวลาอยู่ใน fight ตัวมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเดดพูลด้วย เราจะไล่เขานะครับ
Rampage.
อ๋อตายแล้ว เหมือนว่าเดดพูลฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะไม่รู้ skill passive ของเจ้าตัวละครเฮล่าหรือเปล่านะครับถ้าศัตรูตัวไหนหนีจากเขาเนี่ยจะโดน damage นะ และเราก็จะได้ HP คืนกลับมาด้วย ติด stun ไปครับ
Knocked out so.
จริงๆผมคิดว่า skill ulti ของเจ้าตัวละครเฮล่านี่เอ้ยไม่ใช่ ulti สิ skill 3ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเวลาใน fight นะถ้าเราวางปักหนามได้แล้วมีคนพยายามจะหนีออกมาเนี่ยก็จะโดน stun นะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะหนีวิ่งมาหาเราอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องโดน stun แต่ในอนาคตถ้าคนจับทางได้เขาอาจจะยืนตีกับเราในวงก็ได้นะครับตอนนี้ของเรานำไป 9,000 จะ 11,000 แล้วนะครับทำให้เราตีได้ค่อนข้างรุนแรงมาก เนี่ยอย่างเงี้ยยืนกับฮักไปครับเรา summon undead มาแล้ว ได้อยู่นะฮักเพราะว่าเราตีแรงแล้วนะครับ
Hero has been defeated.
slow เข้าไป เรียบร้อย คือถ้าใครเล่นแล้วเจอเจ้าตัวละครเฮล่าก็อย่าพยายามวิ่งหนีเขาแล้วกันนะครับแต่ถ้าเลือดน้อยไงก็ต้องหนีเนาะผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่นดีนะครับ2 รุม 1ครับจังหวะนี้ ได้อยู่ตัวนี้เขาพยายามหนีผมด้วยผมได้เลือดกลับมา
Has been destroyed. Incredible.
น่าจะได้หมดนะตรงนี้เรียบร้อยครับผม แล้วทีมเราก็จัดการตรงล่างไปตรงนี้เมื่อกี้ได้ด้วย
Enemy hero has been defeated.
เป็นหนึ่งเกมที่ตึงมากนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาตีลาทันฝั่งผมก็เป็นตี้จาก FC ผมที่เข้ามาเล่นกับผมนี่แหละครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage ที่เราทำได้ดีกว่านะครับว่าเราทำ damage ไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะในเกม 14 นาทีเนี่ยเราทำได้อยู่ที่ 34% นะครับอยู่ที่ 55,000 เลยนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับในเกมที่ยังไม่ late มากขนาดนั้นนะครับส่วนตัวให้ผมสรุปเนี่ยผมคิดว่าตัวละครเฮล่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเน้นการยิงโจมตีเรื่อยๆครับคือมันไม่ได้เน้นชุดเดียวตายอย่าง mage อย่างพวกสกาเลตหรือว่าสตอมนะ skill มันจะคล้ายๆไอรอนแมนนะครับ skill ติดตัวของไอรอนแมนก็คือถ้าเราโจมตีไปเรื่อยจน stack ครบอะไอรอบที่ดาบลงมามันจะค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับและไอ passive ของเขาที่เวลาศัตรูหนีเนี่ยมันจะทำให้เราได้เลือดกลับมานะครับแล้วก็สร้าง damage ต่อศัตรูด้วยก็ในคลิปนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับผมอย่างเดดพูลที่เขาได้วิ่งหนีผมไปเนี่ยแล้วเขาก็ตายนะครับเพราะเขาโดน damage จาก skill passive ของผมนั่นเองเอาว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปแนะนำตัวละครคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ